แล้วจะเกียร์เห็ดปวกหนู
เห็ดปวกต้องไปสั่งไสล่ะ
อันนี้จะเป็นวิธีห่อหมก
จิเอฟขันเนิร์ด
อุ่นหยาเราเออุ่นหยา
ก็ขนอน
อันนี้จะพามาเรียนภาษา
อื่นพูนก็จะไปเมื่อ
ให้ภาษา
ภาษาส่วย
เป็นแถว
แกงเห็ดปวกจะเกลือว่ากินเห็ดปวก
โอ้ย จะฟองเดี๋ยวไกเป็นแนวเนื้อเทา
นี่เราจะมาใส่ซึ่งเอาหมกที่เฮาห่อแล้ว สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับช่องแตงโมพาเพลินอีกแล้วเด้อจ้ะ วันนี้เฮาสิมาพามาเฮ็ดเมนูหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะจ๊ะ เฮาสิเฮ็ดไปวัดมื้ออื่นนำนะคะ แล้วก็เฮ็ดใส่บาตรมื้ออื่นนำนะจ๊ะ วันนี้เฮาสิให้คุณหนุ่ยได้ลองชิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ เฮาก็มาลองชิมกันเลยเด้อจ้ะ ไผได้ล่ะ อันนี้ก็สุกแล้วเด้อจ้ะ นี่ ห่อหมกที่เฮาห่อไว้ เฮามาลองชิมกัน ว่ามันจะเป็นรสชาติจั่งใด
ชิม
ชิมไหมครับ
อร่อย เค็มกำลังดี นัว
คุณหนุ่ยสิท้าพิสูจน์ว่าสิแซ่บบ่แซ่บ อ่ำ คำแรก เป็นไงครับ โอ้โห เยี่ยมจริงๆ เอาข้าวเหนียวนำบ่
ข้าวเหนียวทันได้นึ่งอยู่ ถ้ามีข้าวเหนียวกำอยู่ด้วยเหรอเนาะ
แม่น
เดี๋ยวด้วยค่ะ หาคำโปมกัน ฮ้อนค่ะ
เฮ้ย สุดยอดเลย วันนี้จะให้น้องกินชิมคนต่อไปนะจ๊ะ แซ่บบ่น้อ คำแรก
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
เปิดร้าน
เปิดร้านได้เลยนะ โห